สวัสดีครับ ผมแซมเป็นที่ปรึกษาการขายของ Volvo นะครับ วันนี้เราอยู่ที่บริษัท Scandinavian Auto สาขารามอินทรา วันนี้เราพามาชม XC90 นะครับ ซึ่งมีโปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะขนาดนี้ มาดูที่ตัวรถกันเลยครับ อย่างที่แซมบอกครับวันนี้เรามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรถ Volvo รุ่นท็อปรุ่นนี้เลย ซึ่ง ราคาเนี่ยอยู่ที่ 4,590,000 บาทเท่านั้น สิทธิประโยชน์สูงสุดมากกว่า 600,000 บาท อย่าลืมนะครับโปรโมชั่นนี้ภายในเดือนนี้เท่านั้น ถ้าซื้อ Volvo นะครับ เชื่อผมแล้วคุณจะไม่เสียใจ ลองดูแล้วเลยครับ